เห็นไหม
หลวงปู่เอี่ยม
แสงสว่าง
วัดสะพานสูง
ผมชื่อเฟซผมมันแสงสว่างไงเฟซผมแสงสว่างกับธรรมชาติไง
รุ่นร้อยปี ด้านหลัง
มันนะ ของแกนะ
นี่ชื่อเฟซผมไง
มันอย่างไม่กันไหนจ๊ะ
นี่เฟซผมไง แสงสว่างกับธรรมชาติอืม
แจ้งสว่างกับธรรมชาติว่าเลย
นี่ตอนเล่นใต้ตอนนี้อยู่คุณหมิงคือดงที่คุณหมิง ที่ตกปันนา
คุณยิ่งเลยนะ
ไปเจ็ดองค์กับตายพม่าจีบุญสะพานข้ามแต่องค์ในพม่าเด็กทั้งเพเลย
เออทหารพม่าเลย
ที่พี่อย่าพาไว้นะมันเลขเอายามันเอายาเราไปเอายาในเรา มันตอนนี้ระวังพม่ากับคุณหมิงนะ เราผ่านถาและขึ้นโดงแล้วไปแล้ว มีด่านลอยด่านหนึ่ง ขึ้นคุณหมิงอันนี้พม่าแต่ผ่านปั๊บ ตรวจยามาเลยเอายาไทยเราหมดเลยไอ้ท่านมันเอายาของมันให้เรา
น่าทำไม
แกเราดีอ่ะ แต่ให้มันถ้าไม่ให้มันไม่เข้า เป็นด่านลอยด่านต่อต่อต่อเดเลยต่อเดเลยให้เข้าไปสองบรรณาเดินเลยแต่ตอนนาไม่ตรวจเลยครับเข้าสบายเชิบเลย เมืองโลงผมเข้าอยู่เมืองโลงไปดูเขากรีดยาง แต่วนนะเออเรียกว่าไอ้ไอ้ เพลงบ้านนี่ไม่มี